สวัสดีค่ะ Kaset MadeMyDream Channel นะคะ ในวันนี้เราอยู่กันที่เล้าเป็ดนะคะ เป็ดเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงอันดับ2รองจากไก่กันเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีของการเลี้ยงเป็ดนะคะก็คือโรงเรือนเนี่ยเราสามารถทำเป็นโรงเรือนง่ายๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีความยุ่งยากเท่ากับไก่นะคะ โรงเรือนของไก่เนี่ยอาจจะต้องมีทั้งกรงตับนะคะ ต้องมีความสะอาดเรื่องของสุขาวิทยานะคะ อากาศถ่ายเท เรื่องแสง เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่สำหรับเป็ดเนี่ยเพียงวัสดุง่ายๆ ก็สามารถทำเล้าเป็ดได้นะคะ ของเรานี้ก็ adapt เอานะคะ เอาเป็ดกับไก่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ให้อาหารให้อะไรอยู่ในนี้นะคะ ไก่ก็จะเป็นไก่ที่อนุบาลนะคะ อยู่ในเล้าของเป็ดนะคะ นอกจากนี้ที่จะเป็นเล้าไก่เนี่ยก็จะมีไก่ซึ่งเป็นไก่จากโรดไอแลนด์เลที่เราเพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็ไก่3สาย ส่วนในสุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไก่เบตงนะคะ ซึ่งเหลือแค่3ตัวนะคะ เพราะว่าโดนหมาเนี่ยเอาไปรับประทานหมดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเล้าไก่ลอยน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ของโรดไอแลนด์เลดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เราเพาะพันธุ์เองเช่นกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็โตเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าลอยน้ำ แล้วก็ในเล้าเล็กๆที่อยู่บนลอยน้ำเนี่ยจะเป็นลูกเป็ดอี้เหลียงนะคะ เป็นยังไงคะ เพียงแค่เรื่องของเล้าเนี่ยเป็ดก็มีความน่าเลี้ยงไม่แพ้ไก่แล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายเนื้อนะคะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยจะโตเร็วกว่าไก่นะคะ เพียง 4-6 สัปดาห์เราสามารถจำหน่ายเนื้อได้แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของไข่ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าให้ไข่ค่อนข้างนานเป็นระยะเวลา 2 ปีเลยนะคะ ในขณะที่ไก่เนี่ยให้ไข่เพียง 1 ปี 6 เดือนเท่านั้นนะคะ นอกจากจะให้ไข่นานกว่าแล้วนะคะ ไข่ของเป็ดเนี่ยยังสามารถแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายไข่เอาไว้กินนะคะ อย่างของจูนเองจูนก็ขายเป็นไข่เชื้อนะคะ นอกจากไข่กินไข่เชื้อแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอาไปแปรรูปทำเป็นไข่เค็มได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ลองทำนะคะ ตอนนี้ขายเป็นไข่เชื้อของเป็ดอี้เหลียงก่อนนะคะ นอกจากเรื่องของเนื้อของไข่แล้วนะคะ ก็เป็ดเนี่ยจะมีความทนต่อโรคติดต่อมากกว่าไก่นะคะ ไก่เนี่ยจะเป็นโรคง่ายกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวัดหน้าบวมหรือว่า CRD พวกนี้นะคะ ซึ่งเป็ดจะทนกว่า แต่ข้อเสียของเป็ดก็คือจะตกใจง่ายนะคะ อย่างหน้าฝนที่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าตรงนี้เนี่ย เป็ดจะตกใจง่ายกว่าไก่นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ไข่เนี่ยลดลงเยอะได้นะคะการเลี้ยงเป็ดของจูนนะคะ ก็จะปล่อยให้เป็ดเนี่ยได้เล่นน้ำในบ่อปลานะคะ ซึ่งเป็นปลานิลแปลงเพศนะคะ การที่เป็ดเนี่ยได้เล่นน้ำแบบนี้ก็จะทำให้เป็ดผ่อนคลายนะคะ ไม่เครียดจนเกินไปจะทำให้ไข่เนี่ยฟองใหญ่ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะได้ช่วยกินพวกพืชน้ำพวกตะไคร่น้ำที่น้ำเป็นสีเขียวๆเกินไปเนี่ย เป็ดก็จะช่วยกินด้วยนะคะ ปลานิลของเราตอนนี้ก็โตใช้ได้แล้วนะคะ ก็จับขายไปบ้างแล้วนะคะ จะเป็นการขายเองนะคะ เมื่อให้เป็ดเล่นน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะต้อนเป็ดเข้าคอกเข้าเล้านะคะ ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นอย่างเงี้ยเราก็จะเอาเป็ดเข้าเล้าแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ยอมเข้านะคะ
น้ำ
อาจจะต้องช่วยต้อนเป็ดให้เข้าเล้านะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะเสร็จพวกหมานะคะ หมาเพื่อนบ้านเนี่ยมาจับเป็ดไปกินหมดไป3ตัวแล้วนะคะ ก็เราก็ว่าเราป้องกันดีแล้วแหละ มันก็มุดมาใต้น้ำเนี่ยจับเป็ดไปกินนะคะ อันนี้ก็ต้องช่วยกันนิดหนึ่งนะคะ ให้เป็ดเนี่ยเข้าไปอยู่ในเล้ากับเพื่อนนะคะ จะเข้าได้ไหมเนี่ย เปิดประตูไว้ก่อน เข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้อาหารของเป็ดนะคะ เป็ดเนี่ยข้อเสียก็คือจะกินจุนะคะ กินเยอะกว่าไก่จึงทำให้อาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเรื่องของเล้าเป็ดก็มูลเป็ดเนี่ยจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ซึ่งกระทบกับที่อยู่อาศัย เราก็มีการจัดการนะคะ มูลเป็ดตัวนี้ข้อดีคือสามารถเอามาใส่พืชไร่พืชสวน พืชผักสวนครัวเนี่ยทำให้ออกดอกออกผลงดงามเลยทีเดียวนะคะ แต่ข้อเสียก็คือ ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องดูแลสุขวิทยาของเป็ดเพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นรบกวนนะคะ เราก็เลยต้องมีการโกยขี้เป็ดตักใส่กะละมังเพื่อดูแลความสะอาดของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ